เหนื่อยก็เหนื่อย ลำบากจริงๆเลย ไม่น่าเชื่อผ่านมา24 ปีแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะตอนนี้เราก็เหนือวัยบุญเติมมันเยอะ แล้วก็อีกอย่าง ที่ตรงนี้ก็เป็นของเราซะแล้ว <laughs> เฮ้ย เอาเหนื่อยก็ต้องทน เฮ้ยโลลอง แหนมไหม
โอ้โห ไอ้ไม่กินว่ะ เพราะว่าแหนมอยู่หมาไม่แดกเลยอ่ะ
เหรอ
ไม่อร่อย
เอาแล้วอยู่ไปไหนมาเนี่ย
<laughs> ไปจตุจักรมา
ไปทำอะไรอ่ะ
<laughs> ดูดิไปซื้อแมวมา
ซื้อแมวมาเลี้ยงเหรอ
เลี้ยงพ่อบางทีคุณจะกิน
เฮ้ย
<laughs> ดูหน้าไทยอย่างคุณเนี่ย เหมือนคนเลี้ยงสัตว์เหรอ
โอ้
วันนี้เจอกูแน่จุ๊บจุ๊บ ว่าแท้ ถ้าคุณอยู่แถวนี้นะแล้วเห็นหมาหรือแมวเดินเปะปะแถวนี้จับให้เก็บกูนะกูให้ตัวละ300
ให้ฉันเอาแมวเอาหมาไปขายให้แก
ใช่ 300 300
ให้ตัว 300โอ้ยฉันไม่เอาด้วยหรอกบาปกรรม
มึงได้เท่าไหร่นี่วันละได้เท่าไหร่เฮียมึงไม่มีสมองที่จะคิดว่าซื้อของขายนี่ของฟรีนะเว้ยหมาอยู่ในวัดเดียวไม่ใช่เหรอไปขโมยมาให้ใครดิ
โอ้
ขายได้
กินแมวกินหมาไม่กลัวบาปไงอ่ะ
บาปตรงไหนนี่มันไม่ใช่แมวธรรมดาแมวเปอร์เซีย
อุ้ยแดกแมวแพงซะด้วยอ่ะ
แพงกว่าชีวิตมึงอีกอ่ะ
โอ้ไม่อยากนั่งใกล้คนบาปมึงจะไปไหนก็ไปเถอะ
มึงไล่ไง
ก็ไล่มึงไง
ว้าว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 เพื่อนเล่นนะอย่าไล่กูไปฮะรถเตะแม่งเลยเฮียเพื่อนเล่นนะฮะ
เปล่าครับโอ้ยอย่าทำเลยผมแก่แล้ว
มึงแกมึงก็อยู่บ้านนี่มาทำเฮียอะไรแถวเนี้ย
อยู่บ้านแล้วผมทำอะไรล่ะ
ฮะ มึงก็เลี้ยงหมาก็ได้นี่
เอาเลี้ยงหมาแล้วใครเลี้ยงกู
ถ้าหมาโทรมันก็เลี้ยงมึงไงบุญคุณ
เหรอ
เพราะกูไม่คุยกับมึงมะ โอ้ จุ๊บจุ๊บกูไปแดกแมวดีกว่าแมวเปอร์เซีย ลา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 
คนบ้าเลยแดกแมว ไม่กลัวบาปกลัวกรรมไงก็ไม่รู้ แหนมครับแหนม แหนมครับ โอ้ยไม่มีใครเดินมาเลย เหลือบานเลย เฮ้ย ชีวิตเนาะชีวิต เป็นเพราะมึงคนเดียวไอ้บุญเติมถ้ามึงไม่โกงกูกูคงไม่ตกอยู่ในสภาพแบบนี้หรอก ชีวิตพ่อและครอบครัว ฝากไว้กับแกคนเดียวเลยคุณหมอ